การที่เราจะได้พัฒนาในชุมชนเนี่ยนะครับมันก็จะมี ส่วนที่เข้ามาเกี่ยวข้องหรือปัจจัยในการพัฒนาค่อนข้างจะหลายส่วนด้วยกัน ส่วนหนึ่งที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือในส่วนของโรงเรียน ในส่วนตัวเองแล้วนะครับก็เป็นคนที่เกิดที่นี่นะครับเป็นคนพื้นฐานพื้นถิ่นที่นี่นะครับเป็นคนพื้นที่แล้วก็อยากเห็นการพัฒนาของที่นี่นะครับมันเดินหน้า ถ้าเราพัฒนาคนได้แล้วเนี่ยมันก็จะมีผลต่อยอดมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้เรื่องของความสามัคคีเรื่องของการพัฒนาชุมชนที่มันเป็นระบบแล้วก็เป็นเครือข่ายกันแล้วก็เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเราจะใช้ตัวอาคารศูนย์เรียนรู้ตัวนี้เนี่ยนะครับในการที่จะขับเคลื่อนตามวัตถุประสงค์หรือแนวคิดที่เราได้วางไว้นะครับ